สวัสดีครับ นี่เราจะก้มคำนับทุกคลิปเลยใช่ไหมเนี่ย
กูโดนตบไปแล้วกูอิ่ม
เอาผิดทีไปไอ้สัตว์คนดูอาจจะงงนะ แต่งธีมอะไรอีกแล้วนี่
รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย แต่งมาถ้าเป็นเด็กไอสัตว์มาลูก วิธีจะทุงพุงกูป่องมากเลย เพื่อ ชื่นใจ
เข้าได้นะครับ
และวันนี้เรามาพบกับรายการ
ซึ่ง
สักอย่าง ดู วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ต้มโค้กก็วัตถุดิบหลักๆเลยเราก็คือ ไก่ นี่
เจ้าพ่อถ้า
เขาเรียกว่า
เจ้าพ่อ
มาเฟียไก่
ตัวโคตรใหญ่
ตัวโคตรใหญ่แล้วเราจะกินหมดเลยไหม
อิ่มจากรายการที่แล้ว
รายการอะไรไม่เคยถ่ายมาก่อนนี่ถ่ายไหม ก็เนี่ยเราจะมีไก่หนึ่งตัวแล้วก็มีน้ำปลาอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ก็คลิปที่แล้วแต่ไม่เอาออกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็มีพริก แล้วก็มี ผงปรุงรสมีเกลือมีมะนาวมีพริกไทยดำแล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มีโคราเป็นวัตถุดิบหลักเลย
โค้กเลยเขาเข้าเลยเขาเข้า
เอาเข้าโอเคโค้กครับ
โค้กครับ ไก่ต้มมึงบอกไก่ต้มโค้กอ่ะแล้วมึงบอกโคล่า
กูเบอร์หมดแล้ววันนี้ วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งของเราก็จะทำเรามี2อย่าง2ส่วนมีไก่ต้มโค้กแล้วก็มีการทำน้ำจิ้มและวัตถุดิบพิเศษของเราเลยก็จะมีอะไรบ้างของคุณอ๊อฟเป็นอะไร
สาหร่ายครับ
เอามาทำอะไร
ก็มาใส่
อยากกินเฉยๆ
ใช่ สาหร่ายมันเกิดจากที่ไหนทะเลอยู่ในน้ำ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่พามันกลับบ้านเกิด
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเขามี story แบบเขาพร้อมอ่ะวันนี้ และวัตถุดิบหลักของชิคืออะไรครับ
อุ้ยโอ้ยโอ้ย เชี่ย
คือกูอยากกินพะโล้อ่ะกูเห็นมันเป็นต้มโค้กวันนั้นอ่ะ
ก็เลยเอาไข่มา
กูจะกินพะโล้
แค่นี้เลย
กูจะกินพะโล้
งั้นไม่ต้องกินไก่ต้มโค้กไรสัตว์ เราเขาเรียกเรามาแดบกันไง
นะ
ได้
อันนี้ต้มมายัง
ต้มเรียบร้อยแล้วยังไม่ต้มยังไม่ต้ม
ไม่ต้มยังไม่ต้มครับ ยังไม่ต้ม อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตั้งแต่คลิปแรกข้อคนอื่นไม่แตก ข้อกูแตกเลยเดี๋ยวของกูนี่ก็จะเป็นหอมหัวหอม หัวหอมใหญ่
ทำไมต้องเป็นหอมอ่ะ
ก็ที่เป็นหอมนี่คืออยากให้มันสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนแบบข้าวหน้าเนื้อ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการสับไก่กันก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวเราแบ่งไก่เป็นครึ่งนึงดีกว่าเพราะหม้อเราเล็กไม่น่าจะพอ
อุ้ยมันเล่นกล้ามเลย
โอ้โหมันใหญ่มากเลยนะ
มันไม่ได้เล่นกล้ามมันฉีดมา คุยกับใครอีกแล้วเนี่ย
และอีกอย่างที่ผมอยากพูดนะมีดบ้านเนี้ยคือแบบ
คมมาก คมสุดๆชี้กินอะไรอ่ะ
น้ำเปล่า น้ำโค้กเนี่ย
เอาแล้วเมื่อกี้เอาโซดามาทำอะไร
มึงก็พูดไป
เมื่อกี้ทำโซดาเอามาทำอะไร
มึงก็พูด
พออายเป็นโรคซึมเรา
ซึมเหลา โอ้โหไก่อย่างแน่น
ที่จริงเราตัดคลิปนะเราทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่เรายืนมาหนึ่งคืนละ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
มันสดชื่น
อ๋อ
กินโค้กแล้วมันสดชื่น โหเย็ดเค
เซียนว่ะ
เซียนว่ะใช้มีดเซียนว่ะ
เฮ้ยพอดีใส่หม้อพอดี
นี่
เดี๋ยวผมขอตัวไปเติมน้ำก่อน
หมดแล้ว
โอเคตอนนี้เราก็ห
หั่นั่
นไก่มันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้มน้ำก่อนอันนี้เราต้มน้ำก่อนวิธีแรกใส่น้ำโค้กลงไปก่อนใส่ครึ่งหนึ่งก่อน
โอเคได้
โอเคใส่ครึ่งหนึ่ง
ใส่โค้กนะใส่โค้ก
ใช่ครับโอเค ชี้อย่าใส่เยอะไอ้เหี้ยมันเกิน
อะไรโค้ก
ทำไมต้องเติมแต่แก้วนั้นตลอดเลยกูสงสัยมากเลย
ก็กูหิวน้ำกูกินน้ำอ่ะ
มึงใส่น้ำแข็งซะเข้มเลยอะ
เออ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไอ้ใหญ่
อ่ะโค้กครึ่งหม้อใช่ไหม
ครึ่งขวดครึ่งขวด โอเคคราวนี้เราก็ใส่กระเทียมลงไป3กรีบ
ไม่ต้องเปิดหม้อใช่ไหม
เดี๋ยวใส่กระเทียมลงไปโอเคแล้วก็เปิดหม้อ เอ๊ะเปิดหม้อไม่ได้
เพราะ
ยังไม่ได้เสียบปลั๊กไอ้สัส
เอามาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
วนแต่อยู่กับแก้วนี้ ดูแบบผิด ดูผิดแปลกมากเลยอ่ะ ต่อไปเนี่ยพอเราต้มโค้กเสร็จแล้วเราเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหนึ่งเติมน้ำเปล่าให้มันจางๆหน่อยเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงโอเคใส่ให้หมดไปเลยสัส มีน้ำเปล่าเพิ่มไหมแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงโดยการใส่ผงปรุงรสใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงไม่ต้องเยอะมากใส่ผงปรุงรส
เออเยอะนะ
นิดเดียวบ้าบอบ้าบอจริงเลยเชียว
คุณคิดว่าคุณ น่ารักเหรือมัด
นี่ที่ผมแต่งตัวอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมเมนูนี้คือเมนูสูตรต้นตำรับจากตระกูลผมเลยนะเนี่ยผมกินตั้งแต่เด็กอะ
ตระกูล ผมขอปอกไข่ได้ไหมระหว่างนี้
ได้นี่ต่อไปเรามีหอมใส่หอมไปด้วยใส่หอมต้มไปตั้งแต่แรกให้มันใสแล้วมันจะหวาน
เฮ้ย อย่างนั้น ไข่ผมอะใส่
ปอกเลยปอกไข่เลย
ไม่ เราใส่ไปพร้อมกันได้ปะ
ได้
เพราะว่าผมอยากกินไข่พะโล้
เอ้ย แต่ไข่นี่ต้องรอให้ปรุงเสร็จก่อน รอให้ปรุงเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่ไปอีกทีนึง
โอเคใส่ตอนปรุงเสร็จใช่ไหม
ใช่เลยเพื่อน แล้วก็ใส่หอมลงไป
อุ้ย เหี้ยไข่พะโล้กูมันเละอ่ะ
โอเคต่อไปใส่น้ำปลาวนสัก3รอบก่อน1 2 3ใส่ไปอีกไอ้เหี้ยโอเค โอเคแล้วก็นี้เราใส่เกลือไปอีกนิดนึง เติมเกลือไปหน่อยนึงใส่ปลาเติมเกลือไปอีกนิดนึง แล้วก็ต่อไปพริกไทย ใส่พริกไทยปรุงความหอมหน่อย โอเค แล้วก็ต่อไปเราก็คนมัน เคี่ยวคนมันสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะใส่ไก่ลงไปนี่ผมจะเล่าให้ฟังนะเมนูนี้คือเมนูประจำตระกูลผมสมัยเด็กๆเลยนะผมเลยแต่งตัวแบบเด็กๆมาเลยนะเนี่ย เมื่อก่อนประวัติของผมในการกินไก่ต้มโค้กนี่ไม่เหมือนคนอื่นนะ ผมจำได้เลย ไม่หา ตอนป.2 มั้ง ปกติคนอื่นเขาจะไปกินข้าวโรงเรียนกันแต่แม่ผมเนี่ยเขาจะ เขาเรียกว่าทำกับข้าวใส่ห่อ
ขอ โอเคครับ
ทำกับข้าวใส่ห่อมาให้ ทำกับข้าวใส่ห่อมาให้ก็วันนั้นเพื่อนก็เอา ไก่ต้มโค้งมา
อืม
ไก่ต้มโค้งนะ
อ่า
ฟังไก่ต้มโค้งเอ้ยเราก็ชิมของเพื่อนเว้ยที่วันนั้นเรากินแค่ไข่เจียวอ่ะกินไข่เจียวกับซอสมะเขือเทศเราก็เพื่อน
ทอดไม่เกิดเลย
เห็นเพื่อนกินเมนูแปลกๆเราไม่เคยได้ยินไงไก่ต้มโค้ง เราก็เลยเอ้ยขอชิมหน่อยพอเรากิน
เรื่องจริงปะ
ฮะ
เรื่องจริงปะ
เรื่องจริงเรื่องจริงเลยเรื่องจริงกูแต่งเรื่องตรงนี้อะไร อ่ะพอเรากินไก่ต้มโค้งของเพื่อนแล้วเรารู้สึกอร่อย
เออ
แล้วก็เป็นยางมะตูมอะไรครับเนี่ย แล้วก็มันอร่อยไงเราก็อุ้ยอยากกินอีกแต่เราไม่อยากไปขอเพื่อนนี้ เราก็ไปบอกแม่แม่อยากกินไก่ต้มโค้งวันนี้กินไก่ต้มโค้งของเพื่อนมาอร่อยสงสัยแม่ผมจะเข้าใจผิด
ไม่ทำผิด
แม่ได้ยินว่าไก่ต้มโค้ก แม่ก็ทำมาอีกวันเอ๊ะทำไมวันนั้นรสชาติไก่ต้มโค้งไม่เผ็ดไม่อะไรแปลกๆหวานเหมือนกินพะโล้สรุปกลับไปถามแม่แม่ทำไมไก่ต้มโค้ง
มันแปลก
สดชื่น ขอบคุณมาแล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณ นั่นแหละ
ๆอ่า
ก็คือความเข้าใจผิดของแม่แม่ได้ยินจากไก่ต้มโค้งเป็นไก่ต้มโค้กแม่ก็เลยทำให้กินสรุปก็กลายเป็นเมนูประจำครอบครัวไป
แต่ต้องโคก
ไก่ต้มโค้ก คราวนี้เราจะใส่ไก่ลงไปเลยพอน้ำเดือด ไม่พอแน่เลย
เฮ้ยพอ อุ้ย
โอ๊ยร้อน เฮ้ยได้อยู่ โอเคต่อไปเราก็เริ่ม section น้ำจิ้มกันน้ำจิ้มนี้ถ้าตามสูตรแล้วนี่พริกกระเทียมมาตำให้ละเอียดก่อน
ขอแซ่บๆ
จะหนักจะเต็มอ่ะพี่เทียม
เฮ้ยสาหร่ายคุณไม่ใส่เหรอ
เดี๋ยวเราใส่โปะตอนหลังนะไม่งั้นจะเปื่อยลุยไปเลยหรือว่าเราจะเปื่อยลุยลุยไปเลย
อุ้ย
โอเคอุ้ยไอสัตว์ใส่ก้านลืม
นี่ใช่ไหมเอาที่สิ่งที่คุณต้องการอ่ะให้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ทำอย่างนี้
ถ้าแม่กูดูแม่กูคงเห็นนะไอสัตว์เอาของกูไปทำพังเละเทะหมด
ไม่น่าเอาชื่อกูไปเลย
ถ้าของสูตรที่บ้านชีนี่จะเป็นยังไงใส่อะไรเข้าไปบ้างเหมือนไหมหรือว่าแตกต่างเลย
ของผมง่ายๆเลยแค่น้ำปลากับโค้ก
อย่างละครึ่งไปเลย
อย่างครึ่งเลยจบเลยไม่ต้องปรุงอะไรแล้วแค่นั้น
อ๋อคือไม่ต้องปรุงอะไร
แค่ให้สัดส่วนพอดีมันหวานเค็มแค่นั้นเลยไม่ต้องปรุงอะไรเลยแค่นั้น
อ๋อแล้วของอันนี้จะใส่
ของบ้านผมไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวข้างบ้านเอามาให้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำการบ้านมาดีมากเลยเดี๋ยวนะเราใส่พริกเพลินมากเลย แต่แถวภาคใต้บ้านผมนี้เขาไม่ใส่สาหร่ายนะ เขาจะมีอีกใบหนึ่งใบใหญ่ๆเหมือนใบโพธิ์อ่ะ ตอนนี้เราก็ตำพริกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็บีบน้ำมะนาว
อ่า
โรยเกลือแค่นั้นได้เลยคราวนี้
อืม
อันนี้เราก็ปล่อยไปเรื่อยๆเลยปล่อยให้มันต้มให้มันเปื่อยของมัน
ร้อนนะครับ สไลด์วากามิเป็นไงบ้าง
ดีขึ้น
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ไม่ไออองมันทำตัวดีขึ้นบ้างไหม
ไม่เคยนะ เคล็ดลับพิเศษเคล็ดลับพิเศษเลยนะนี่ฟังชี้เลย
ก็ใส่ช้อนสแตนเลสลงไปเพื่อ
เดี๋ยวนะใส่ช้อนสแตนเลสปรุงอาหารเนี่ยนะ
ไม่ได้ปรุงไม่ได้ปรุง
ในการต้มเนี่ยนะ
เพราะว่าความร้อนจากเตาอ่ะมันกระทบแค่ส่วนล่างของไม่ใช่ส่วนล่างของเตา
มันช่วยอะไร ไก่ ของเนื้อสัตว์อ่ะ อ๋อไอความร้อนจากไอเนี่ยอ๋อ
จุดปล่อยความร้อนมันแต่ทีนี้เราเอาช้อนสแตนเลสใส่ไปเพื่อให้การนำมันนำความร้อนที่ดีอยู่แล้ว
อ่า
มันจะเป็นช่วยให้เนื้อไก่มันนุ่มขึ้น
อ๋อมัน
ผมก็ไปดูเขามาอีกทีหนึ่ง
ทุกคนต้องมีความรู้นี่การเขาเรียกการหาความรู้
การเรียนรู้กัน
โอ้โห เป็นไงรสชาติ
ได้
กินดีกินดีนี่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำน้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อน
หุงข้าว ต่อนะ ดีขึ้น เอ๊ะทำไมใช้คำว่าดีขึ้น
ดีอยู่แล้วดีมากกว่าเดิม พอคราวนี้พอต้มมาสักพักเราก็ ปรับไฟให้มันเบาลงนิดนึงให้มันตุ๋นไปเรื่อยๆจะได้เปื่อยๆจริงๆอะใส่น้ำโค้กไปมันทำให้เปื่อยอยู่แล้วแต่อันนี้เราก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากไฟเบาๆให้มันเปื่อยหนักกว่าเดิมมันจะได้ยุ่ยๆอร่อยอร่อย
ก็ ครับใช่จากที่ออฟบอกก็เปิดไฟสุดเลย
มึงดื้ออะ เนี่ยกูก็ติ๊งต้องเดี๋ยวกูก็ตัดออกอีกตรงเนี้ย
EP นี้ก็ง่ายๆนะ
ง่ายๆสบายๆชิวๆเราก็รอให้มันตุ๋นไปเรื่อยงั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งตอน
ปิดฝาได้ไหมปิดฝา
ผมอยากปิดฝา
มีโอเคเดี๋ยวไปเอาฝามาให้ งั้นเดี๋ยวมาดูตอนที่มันเสร็จแล้วรอกินกันเลย
เอาไปทำไม จริงเหรอไม่มีอะไรแล้วไหม
ไม่มีอะไรแล้ว
โอเค
ชิวๆวันนี้
งั้นเดี๋ยวเราขอได้ไหม EP เนี้ยจัดโต๊ะนั่งกินกันดีๆอ่ะ
แบบชิวๆกันเลยโอเค
ไม่ขอยืนกินอ่ะ
โอเค
แล้วก็ใส่น้ำแข็งมาให้กินหมด
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกัน เราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บอ่ะเสร็จเข้าใจอยู่ไหนทำอะไรตรงนี้
เอานั่งชิวๆไง
อ๋อ
สไตล์แบบบ้านๆ
ที่กูขอ
แน่นอนครับเนี่ยเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนื้อมันก็จะยุ่ยแค่นี้เรามาชิมกันไหมแล้วเดี๋ยวให้คะแนนกัน ยุ่ยเลย กินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มก่อน แม่จ๋าช่วยหนูด้วย มานี่มานี่มานี่ มานั่งชิมเลย สูตรแม่เลยเนี่ย
แม่ไหน
แม่ทุนหัวบ้าบอ
ให้ผมกินตรงนี้นะ
เฮ้ย เป็นไงลองแบบไม่จิ้มก่อนนะ
มันน้ำเปลือกไข่
อะไรดีครับ
กึบกึบเหรอ มา ชิมมาชิม
อันนี้สูตรใคร
สูตรแม่ เป็นไงบ้าง
ยัง หืม
ยัง
อะไร ยัง
พอแล้ว
อืม
อร่อย
ร้อน
เป็นไง
ได้
ได้เหมือนแม่ไม่เหมือนไม่ เหมือนไหม
นิดนึง
นิดนึงนะ
ยังดีว่ายังดีที่เหมือนแม่
ถือว่าเป็นเศษเสี้ยว
ขอบคุณขอบคุณงั้นเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองแสมจิ้มดู
นี่จับมาจากทะเลแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยชี้เอาน้ำจิ้มให้เพื่อนหน่อยดิ ทะเลไก่ทะเลไง
แล้ววันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรเนี่ยคอนเซ็ปต์
คอนเซ็ปต์ อาหารในเยาว์วัยนี่เป็นไง
ทางตรง
ทางตรงไม่ต้องอ้อม ตรงตรง เป็นไง
อร่อย จิ้มนี่อร่อยมาก
เอาแล้วไก่อ่ะ
ไก่ก็อร่อยไก่นุ่มแบบ ดีเด็ด
อร่อย
ร้อน
อะไร
อร่อยอร่อย
อันนี้มีไข่เพิ่มมาด้วยครับ
ยิ่งเป็นส่วนตรงไอ้เนี้ย
นุ่ม
ตรงเนี้ยนุ่มมากเลยเขาเรียกส่วนตรงไหนนะสะโพก เฮ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ชิมไข่เลย
อร่อยไข่โคตรร้อนอ่ะ
เนี่ยซึ้งซึ้งไงได้กินของอร่อยซึ้ง
ร้อนชิบหาย
ก็เหมือนไข่ต้ม
เกือบ เป็นไข่พะโล้มันจางกว่าเพราะว่ามันปกติไข่พะโล้นี่มันใช้ มันใช้เวลาใช้ระยะเวลานานอันนี้มันแป๊บเดียวแต่มีความคล้าย
ขอชิมแบบน้ำจิ้มชิมแบบน้ำจิ้ม
เฮ้ยชิมแบบจิ้ม ไม่แล้วไอ้สองแก้วนี้นี่กินอะไรกันวะ
เนี่ยน้ำโค้ก
โค้กนี่น้ำโค้ก
ใช่เหรอขอชิมหน่อยดิ ยังไม่ทันกินแค่ดมอ่ะ รู้เลยอ่ะ
ก็โค้กแน่นอน
โอ้โหโค้กเข้มๆ เดี๋ยวเราให้คะแนนเลยไหม เดี๋ยวไม่งั้นเราจะกินกันหมดซะก่อนงั้นเรามาให้คะแนนพร้อมกันไปเลยเต็ม10นะ3 2 1
ให้แปดให้แปด
ให้8
แปดแปด
7 8เมื่อเลย
แปดเนี่ย
อร่อยอร่อย
ก็วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จ
สำเร็จ
ไม่เฟลเหมือนไดฟุกุส้นตีนนั่นแหละ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราต้องขอลาไปก่อนแล้วกันก็ใครที่ชอบเราดูเราง่ายๆไปคลิก Subscribe นิดเดียวเป็นกำลังใจให้เราหน่อย
บอกช่องทางการติดตามคน
ช่องทางการติดตามเราก็จะมีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ Instagram ติดตามเรากันมาเยอะๆลาไปด้วยความหิวและความอร่อย ใครชอบเอาไปทำตามได้โอเค
เขาจะตามหรือ
งั้นวันนี้เราก็ต้องขอลาไปจริงๆละ3 2 1สวัสดีครับ
พกสุดต้องขอกลับบ้านนะโอ้ย
อุ้ย ต้องลอง